หนึ่งเริ่ม อังเอาจะเริ่ม ตักเสริม ตักเสริมเทคสองเอายังเอายังอยุ่ง สองสามเริ่ม สามเริ่ม
เอาเริ่มเริ่ม
เดี๋ยวจะเพิ่งเอาเข้าไปเอายัง เริ่ม ควายอีกแล้ว
นะคะแกงสเปซสเปซจูสเรานะคะ
ถ่ายอะไรอ่ะอันนี้คือถ่ายอะไร
เบื้องหลังค่ะ เบื้องหลังการถ่ายนะคะ สามสาวสุดสวยนะคะ
ไม่ต้องแอคขนาดนั้นก็ได้
เราคนสวย
ใครทางไทยให้ยี่สิบบาทเนี่ย
เราสวยเนาะ สวยไหม
เอาทางไทยทางไทยทางมึง สวยมาก อ้าวปัง
สวยไหม ปังไหม สุดปังไป ปัง ใช่ไหม มันนี่ก่อนสิดอโด สุดปังไปปัง ไป บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะ
To the world like Space Invader, turn the fader, off the radar. Out to the world like fireworks, light up the sky like Jah works. I'm right there where you are, me and you go fly like superstar, star, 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 star. Me and you go fly like superstar, star, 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 star,
ตักเสริมเทค เอาเริ่มเริ่มเริ่มตักเสริมเทค ไอ้เหี้ยโง่ชิบหายเลย
ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
เดินผ่ากลางกลางสนามเลยได้ปะ
นี่ค่ะ ตอนนี้เราเดินกับ เรียนยุพาค่ะตอนนี้เราเดินกันสองคนนะคะ อันนี้
ข้ามคือใคร
Me and you go fly like, me and you go fly like superstar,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  like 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 like. Me and you go fly like superstar.